สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะครูติ๋วก็มาอยู่ที่บ้านนะคะครูติ๋วจะพาทุกคนนะคะ มาดูสถานที่นะคะ เราจะจัดงานแต่งกันนะคะ เราจะใช้บ้านที่อยู่ข้างนอกเป็นบ้านแม่นะคะ จะได้มีพื้นที่ที่แบบกว้างนะคะ แล้วก็จะได้แบบคนจะได้ไม่หลงนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะแบบว่าถ้าเข้ามาบ้านคำเปี้ยนะคะ มันก็จะอยู่ติดถนนนะคะ ก็
อยู่ทางเข้าเลยนะ
อยู่ทางเข้านะคะ ก็จะเจอเลยนะคะแล้วก็
สามารถตั้งพิกัดนี้เลยนะ ตั้ง
ปักหมุดไว้ที่รพสตบ้านคำเปี้ยใหญ่เนาะ
นี่ตั้งชีวิตเลย
เพราะมันอยู่ตรงข้ามกันนะคะ มันก็จะเป็น ร้านของพี่นะคะรับซ่อมมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะคะ ก็ทุกคนก็จะเห็นพอเข้ามานะคะ เรามาดูข้างในกันค่ะ มันก็จะกว้างกว่าบ้านยายนะคะ เพราะว่าแบบ บ้านยายมันจะไม่มีพื้นที่ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องแบบเก็บพวกนี้ <laughs> ให้แม่เก็บ อันนี้ก็แบบเอาไว้ไว้ของ รกๆนิดนึง
มันเนี่ยพอดีแล้วเตียวเนาะนี่เนาะ
ฮะ
นี่ก็จะเป็นน่าจะกางเต็นท์มั้งเพราะว่าเบื้องแล้วนี่ร้อนเนาะแต่
ร้อนค่ะ เราต้องกางเต็นท์อยู่แล้ว เราต้องกางเต็นท์นะคะ
เรามาดูสถานที่
เพราะว่าถ้าอยู่บ้านยายมันจะเสียงดังไม่ได้
แม่นผู้เฒ่าหลาย
เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เยอะนะคะ แล้วก็แบบเพื่อนก็เฒ่าแล้วนะ มันก็ทรงแบบเสียงดังบ่ได้นะคะ
อืม
ก็เลยแบบว่า ตกลงกันว่าเราจะมาจัดที่นี่นะคะ พื้นที่ก็แบบกว้างขวาง
แต่เดือนนี้นะครับ
บริเวณแบบเพียงพอต่อทุกคน มีพื้นที่ทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วก็แบบตรงข้างหน้าก็กว้าง เพราะว่า <laughs> ไม่ได้ไว้จอดรถกัน
เมื่อกี้เห็นหนูไหม
แล้วก็จัดได้นะคะ
ดูจากด้านนี้นะ
ดูจากด้านนี้ข้างหน้ากว้าง
เหนื่อย
อันนี้ก็เป็นบ้านแม่ บ้านป้าเอง นี่จะเป็นบ้านแม่
เหนื่อย
ตัวนี้อ่ะน่ายังทำไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวหาตังค์มาก่อนตัวนี้
ขนาดในเฮ็ดครัวได้เนาะนะเฮ็ดเป็นครัวเลย
ตัวนี้น่ะ ทำครัวไม่ได้หรอก ถ้าจะทำก็ ทำที่แบบว่าเอาไว้วางกับข้าวอย่างนี้ล่ะ
โฮมได้มา
มันก็
เหนื่อย
ฝั่งนู้นน่ะได้อยู่
ร่มใต้บ้าน
ก็ต้องเก็บตรงนี้ให้มันสะอาด ตรงเมียน อันนี้ถ้าเก็บดีๆมันก็จะโอเคนะคะ อันนี้ก็ <laughs> แม่ก็ไม่มีเวลาเก็บก็วาง
นี่เลยนะครับ
นี่เลย
สถานที่
นี่คือสถานที่แบบรอบๆ
บริเวณบ้านนะเนาะเพราะว่าเขาก็ ตรวจมาในหน้าบ้านเนาะ ตรวจโรคโควิดด้วยนะฮะ
ใช่ แล้วก็นี่นะคะ มันก็พออยู่เนาะ เพราะว่า
เพราะในบ้านกัน
เราก็จัดไม่ได้ใหญ่นะคะ เราก็จัดแบบเล็กๆ แล้วก็มีข้าง
บริเวณ
จัดแบบจิ๋วๆ
ใน จัดแบบจิ๋วๆ
วันใหม่ก็จะมาด้วยไหมเนี่ย
เยอะตัวเยอะกว่า อ้าวทำไมยางหนูหลุดหัวอีกแล้ว
มาสิ
จะมาอีกเหรอ หนูยังจะมาอีกเหรอ ทำไมไม่อยู่กับพี่จำแจมให้มันแล้วเลยล่ะ
อืม
เนี่ยอยู่กับไอ้ปีโป้ปีโป้ไปไหนล่ะ <laughs> โอเคนะคะครูติ๋วก็พาทุกคนมาชมสถานที่กันแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าก็เผื่อบางคนไม่รู้จักเนาะว่าเราจะจัดกันตรงไหนนะคะ
อืม
ก็แบบขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การรับชมนะคะแล้วก็มาลุ้นกันอีกทีนะคะ ก็คือว่าเราจะจัด วันเวลาเราจะแจ้งอีกทีนะคะ เราก็รอดูโควิดนะคะ แต่ว่าเราจะจัดแน่นอน แต่ว่า คือแบบ ขนาดของงาน
ถ้าสิจัดใหญ่จักหน่อยเราต้องเบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะ
<laughs> เราก็ต้องเบิ่งสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะคะ
ดูว่าถ้าโควิดมันเบาเราก็จะจัดแบบว่า กลางๆที่เราไหวหั้นแหละเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าโควิดมันรุนแรงเราก็อาจจะจัดแบบเฉพาะครอบครัวนะแบบ ทำพิธีตามบ้านๆน่ะเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เออ นะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ